ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นอุอุนะสำหรับเจ้าตัวอุอุเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นบ่อยเนี่ยจะรู้ว่าสายโต้คลื่นแล้วก็สายลมพายุเนี่ยจะเป็นสายที่ขาตายเนาะรวมทั้งอยู่ใน move ด้วยแต่ว่าสายโต้คลื่นแล้วก็สายลมพายุเนี่ยจะเป็นสายที่ให้ damage หนักหน่วงนะจะเห็นว่าขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นกลับก็ หนึ่งพันห้าร้อย รวมเป็น สามพัน นะ ส่วนพายุหมุนก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย นะถ้าเกิดว่าเล่นสองสายนี้ด้วยกันนะทุกคนจะเห็นว่า damage มันจะแรงแต่ว่ามีสิทธิ์โดนล้วงสูงนะสายหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายที่เน้นการเอาตัวรอดนะอย่างอันนี้ Air Slash ไปปึ้ง damage จะเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อย นะถ้าเกิดว่าตีระยะใกล้นะแต่ถ้าเกิดว่าตีไกลๆมันจะเบาเนาะเพราะว่าจำนวนที่โดนเนี่ยมันน้อยดังนั้นถ้าเกิดว่าสายเนี้ยอยากจะให้ damage แบบได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือต้องตีใกล้ๆเนาะจะต้องเอาตัวเองเข้าไปแลกซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ตัวเดียวเนี้ยโอเคพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่หลายตัวเนี่ยบอกเลยว่าการเข้าไป Air Slash ยัดหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเสี่ยงมากนะ ได้เข้าไปเนี่ยจะทำ damage แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นอุกอุข้ามสายนะ ก็คือจะเล่นสาย dive combo กับสายพายุหมุนซึ่งแน่นอนว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นสายที่ damage ไปไม่สุดทางนะแต่ว่าเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดทางแน่นอนนะ เพราะว่าสายนี้ไม่ต้องเข้าไป Air Slash ยัดหน้าลดความเสี่ยงในการตายแล้วก็มีการไดหนีไปหนีมาได้สามครั้งนะอุกอุเนี่ยผมพูดเลยนะว่าเป็นตัวที่ผมได้เห็นชาวบ้านเนี่ยจับน้อยมาก แทบจะไม่มีคนจับเลยนะอุกอุเนี่ยผมก็คือหนึ่งในนั้นไม่ค่อยจับเหมือนกัน คือตัวใหม่ๆเข้ามามันโกงกว่าแล้วอะแล้วอุกอุมันก็แบบ มันค่อนข้างที่จะขาตายนั่นแหละถ้าเกิดว่าใช้อยู่ใน move เนี่ยเอาแหละมันถึงเวลาแสดงอิทธิฤทธิ์ attacker สามตัวแล้ว อีกฝั่งหนึ่งตัวล้วงจะเป็นอ่ายังไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นกิลกาด กิลกาดไม่ได้เข้าป่า มาฮกซี่เข้าป่าเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูคาริโอก็ยืนเลนกิลกาดก็ยืนเลน ปรับลิซาดอนน่าจะเข้าป่าหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจ ปึ๊บ ตีไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดตอนนี้ยังไม่ว่างตีปรับ ปรับตาย เฮ้ยมันสู้ว่ะ มันสู้ว่ะมันสู้ว่ะลูคาริโอจะเล่นผมแล้วอ่ะ อะไรเราลูคาไอ้บ้าเฮ้ยอืม attack เวท ลัทธินี้เขามาแรงจริงๆเดี๋ยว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 อย่าไปอย่าไปเป็นมาฟ็อกซี่นะที่ป่า โอ้โห เขาแรงจริงๆเขาแรงจริงๆ เขามาแรงจริงๆลัทธินี้ใครก็โอ้โหโดนต่อยเฉยเลย ปรากฏเขาได้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ทำแต้มเนี่ยดิมาฟ็อกซี่มาแล้ว เออ พายุหมุนไม่โดนใครเขาเลยนะฮัลโหลด้านบนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีคนแทงนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันเอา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 จังหวะนี้มึงต้องตายแล้วแหละลูอูลูไม่ตาย โดนพายุหมุนคืออย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าในยุคนี้มันมี attacker ที่เออ เออสองตัวแล้วไม่ต้องไปแล้วอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าในยุคสมัยนี้มันแบบมี attacker ที่แบบ โอเคกว่าอุกอุเยอะมาก อืม อืม อืมอืมอุ้ยน่าจะเอาเอฟี่เอฟี่ไอ้บ้าโอ้โหไม่ได้เข้ามาเลยหิว ตอนนี้หกนาทีอยู่นะผมยังไม่ได้อยู่ใน move เลยปับ ปับ ปับไดได้สามครั้งบอกเลยล่นระยะทางได้โคตรเยอะนะ ปับอืม อืม อืม เดี๋ยวนะเออไม่ได้ทำแต้มสักครั้งเลย <laughs> อุกุแต้มศูนย์แน่นอนเลยจังหวะนี้ attacker เหนื่อยบอกเลยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ทำป้อมนอกนะกิวการ์ดกับมาฟ็อกซี่ มันเปลี่ยนชื่อแล้วบางทีผมก็จะเรียกมาฮกซี่บ้างนะเฮ้ยชุบอ่าเป็นไงเราสายไดหลบได้ทุกอย่าง ขึ้นไปด้านบน ตัวเรานี่มันพิ้วจริงๆเลยโดนพายุไปดิ คือสายเนี้ยเป็นสายที่เกรียนเว้ย คือไม่ต้องแบบ damage แบบสุดทางก็ได้แต่ว่าอาศัยแบบความพิ้วแล้วก็แบบปั่นป่วนศัตรูให้เพื่อนอะ อะไรเล่าอยู่ใน move สักทีหนึ่งแบบ ตายมันไม่ตายอ่ะฮัลโหลลูคาริโอหนีรอดไปได้เออคิวไปเท่าไหร่เนี่ยคิวไปสามตัว โอ้ แม่งไงเมื่อกี้ดูหน้าจออยู่ โอ้ย สู้ๆนะ เออเออ เออเป็นไงเล่าโคตรจะเอาตัวรอด combo นี้ไม่น่ารอดนะโดนลิซดอนดักหน้าเฮ้ยชึบ เออโห yes อุกอุไม่แต้มศูนย์แล้วนะโอเคตอนนี้สามนาทีแล้วผมจะไม่ใช้ยูใน move แล้วนะ ชาร์จยูใน move ของอุกอุเนี่ยไม่ถือว่าไวมากนะ เกมนำอยู่นะจังหวะนี้ โอ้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 ช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขาไอ้ดอนเล่นผมอะพายุหมุนเออ ปับ โอ้อ้าวดอนโดนล่อซื้อไปนะตอนนี้ผมเลเวลสิบเอ็ดนะบอกเลยเหนื่อยแน่นอนเดี๋ยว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 ผมจะไปเดินนำชาวบ้านเขาทำไมวะเนี่ย เป็นการต่อสู้ที่สูสีนะ นะเออชึบพายุหมุนไปก่อน อะชึบไอ้จ้า ได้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 เออได้เอออยู่ในมุฟแม่งเลย ได้หรือเปล่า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  พอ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 ได้หนีไปก่อน ได้หนีไปก่อน โอ้โหบอกเลยจังหวะนี้แตก ไปยอมแพ้จะได้เล่นตาใหม่ไวๆ เฮ้ยเออจะมาทำแต้มอะไรเราฮือ ด้านบนเอฟวี่วะเฮ้ยกิวกาดกิวกาดอยู่ด้านล่าง เอ้าเฮ้ยผมไม่น่ากดยอมแพ้เลยเดี๋ยวโอเคผมว่าผิดเองที่ผมรีบกดโหวตคือเก็บเขาได้สองแล้วจังหวะสวนแล้วเมื่อกี้ แต่คือผมก็ผิดเองนั่นแหละที่แบบรีบโหวตไปหน่อย แต่คือมันกันเขาอยู่นะเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้มันน่าจะสวนได้เอาจริงเออคราวหลังผมจะไม่กดยอมแพ้ก่อนชาวบ้านแล้ว คือผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมผมจะต้องเจอ attacker สามตัวตลอดวะและคืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะได้แค่ attacker สองตัวตลอดคือมันคืออะไรอ่ะ คืออันนี้ผมมาอัดคลิปไงแล้วผมก็เลือกก่อนด้วยนะแล้วอัพ skill มาก็ผิดด้วย แล้วนี่ก็ยืน เอ เอฟ เค พายุมา โดนไหม โดนอยู่นะ เออปั่นป่วนไป ตายมึงอ่ะไม่ตายเจ็บใจไปคือโปเกมอนแท้งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแบบมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเป็นแท้งแล้วมันแท้งแบบเก่งกับกายภาพเก่งกับเวทนะมันแยกกันนะอย่างคาเมกเนี่ยจะเป็นตัวที่มีพลังป้องกันแบบกายภาพเยอะที่สุดส่วนตัวที่มีพลังป้องกันแบบเวทเยอะที่สุดผมไม่แน่ใจว่าเป็นภูรินหรือเปล่า สายได้เหมือนเดิม ได้อยู่นะหลบ damage ด้วยแล้วเจอหมาบอกเลย ร้อง ตี ตี ช่วยเขาตีหนี สวย พายุไปโดน ปากอย่างสวยนะอยู่ในมุฟ ปึบปึบ เผื่อเพื่อนจะได้แบบทำแต้มเว้ย ตาย โอ้โหใครริวเก็บสองนะ ทำแต้มไหมวาร์ป มาแล้วจ้าเฮ้ยอืมไม่ทันนะโอ้ my god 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 เฮ้ยพายุหมุน เฮ้ยเออ <laughs> ได้เสยนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ สายไดเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนศัตรูนะ มันก็จะทำ damage ด้วยแล้วก็ผลักศัตรูด้วย ตายอืม ปักชนมา ชนมาโอ้ยโดนอยู่ในมุฟโอ้โห หนีไม่พ้นนะ ขนาดแบบใช้ eject button ก็ไม่หลุดนะ คือฝั่งผมเนี่ยยัง เอ เอฟ เค อยู่เลยนะเว้ย นะ จะจะสู้ไม่ได้นะเอาจริง เออ อยู่ใน move เลย บอกเลยว่าอยู่ใน move แล้วขาตายแน่นอนนะเอ้าเอ้าอย่างแรงนะ พายุหมุนปะโอ้โหโอ้โหหนีไม่พ้นนะ เศร้าเลย โอ้มาฮกซี่ไม่ไหวนะเสียดาย ไข่ริวแม่งจ้องจะทำแต้ม นะนะ ไฟเสียแน่นอน อยู่ในมุฟ อุ้ยได้อยู่วะ ได้ buddy barrier ช่วย อ่า ไคริวจะมาทันไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอไหวอยู่ อาจจะพอไหว เฮ้ยไคริวนิดเดียวเอาแล้วผมเกิดเรียบร้อยนะ รับตีนตายก่อนชาวบ้านเขาเลยเมื่อกี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาช่วยแล้วจ้าอือหือ เออเออพายุไปดีวะเฮ้ย กดพายุตั้งแต่ตอนแรกแต่ไม่ติดแม่งเลยกดปล่อยกดปล่อยแล้วมันไม่ติดอ่ะมันต้องแบบกดแล้วแบบขยับตำแหน่งนิดนึงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเกิดแล้วจะโดนล้านหรือเปล่า มี skill เก็บไว้นะเออมี skill เก็บไว้อยู่นะ ไอ้อะไรเล่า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 อยู่ใน move ไปดิ อ่ะอยู่ใน move มาอยู่ใน move กลับไม่โกงจังหวะนี้ ตายไหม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 เอ้ย ไอ้เออได้อยู่จ่าย damage หกหมื่นอยู่นะไม่ถือว่าแรงมากนะกลางๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม